สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เข้าสู่งานแถลงข่าว PATTAYA COUNTDOWN ปี 2015 ค่ะ งาน World Event ที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศนะคะรวมไปถึงโด่งดังไปทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ และงานของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นงานแถลงข่าวค่ะ ซึ่งงานเขาดาวของเราค่ะ จะจัดกันที่แหลมบาลีฮายเมืองพัทยานั่นเองค่ะเรียกได้ว่าจะมีความสนุกสุดมันนะคะรอคอยทุกท่านอยู่ค่ะ และก็งานแถลงข่าวในวันนี้นะคะที่ฉันว่าไม่ใช่เป็นงานแถลงข่าวนะคะ แต่ว่าเป็นงานคืนสู่เหย้ามากกว่าค่ะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเราจะมีการรวมตัวกันนะคะ ซึ่งเป็นธรรมเนียมค่ะที่เราทำกันทุกๆปีเลยสำหรับงาน PATTAYA COUNTDOWN นะคะที่จะมารวมตัวกัน ก็จะมีเรื่องราวดีๆค่ะ เกี่ยวกับความสุขทางดนตรีที่จะมามอบส่งต่อให้กับทุกท่าน และที่สำคัญค่ะ นอกจากความสุขทางดนตรีแล้วนะคะ เรายังมีกิจกรรมสนุกๆต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในสิ้นปีนี้ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้นะคะก็เป็นการที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้รับการสนับสนุนค่ะ จากผู้ใหญ่ใจดีในวิทยาคุณปลื้มค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีค่ะเรียนเชิญท่านเลยค่ะ และตามมาด้วยค่ะคุณอิทธิพลบุญปลื้มค่ะ นายกเมืองพัทยาค่ะเรียนเชิญค่ะ และตามมาด้วยคุณวรรัตน์จรูญสมิทค่ะ กรรมการและผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ ต่อมาด้วยเลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ นั่นก็คือคุณณัฐวุฒิมานะชาติสกุลค่ะ ผู้จัดการตลาด ผู้จัดการการตลาดนะคะเครื่องดื่ม M150 ค่ะ ตามมาด้วยอีกหนึ่งท่านค่ะ คุณธนาทุมมานนท์ค่ะ เจ้าหน้าที่บริหารสายงานเทคโนโลยีสารสนเทศและวิศวกรรมไทยรัฐทีวีคิดต่างอย่างเข้าใจค่ะ โอ้โห นี่คือโฉมหน้าของผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะคะ กับงาน PATTAYA COUNTDOWN ปี 2015 ในปีนี้ต้องขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นะครับซึ่งศิลปินเองก็มีคิวกันแต่ละรายการแต่ละวันอยู่แล้วนะครับรวมถึงท่านผู้มีเกียรติได้เลือกเอาเมืองพัทยานะครับเป็นเมืองที่ไปเฉลิมฉลองนะครับสังสรรค์ปีใหม่แล้วก็ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ 2558 นะครับหรือ 2015 กับงานเขาดาวที่พัทยานะครับก็จะมีสีสันแล้วก็ ด้วยภาพที่เป็น signature นะครับเขาบอกว่าเป็น เฉพาะของที่ PATTAYA COUNTDOWN ก็คือจะมีต้นคริสต์มาสยักษ์จะมีป้ายเมืองพัทยานะครับพัทยาซิตี้ที่ใหญ่นะครับเราเรียกว่าคล้ายๆกับฮอลลีวูดเลยนะครับเป็นป้ายไฟอย่างดีแล้วก็ที่สำคัญคือวันทุกวันนะครับจะมีการจุดพลุฉลองนะครับในช่วงประมาณก่อนที่จะเข้าสู่การเข้าคอนเสิร์ตหลักนะครับจะเป็น
ค่ะ ตรงแหลมบาลีฮายเลยตรงนั้นนะคะ
signature เลยว่าจะมีพลุอยู่บนป้ายพัทยาจะมี ในเรื่องของกิจกรรมและภาพบรรยากาศเนี่ยจะเป็นภาพบรรยากาศของการดึงดูดการท่องเที่ยว แล้วก็ถ้าเราพูดถึงภาพ ที่ต้องการแสดงออกซึ่ง การเฉลิมฉลองและก็ความสุขนั้นนะครับ ต้องมาถ่ายภาพที่ PATTAYA นะครับ
ผู้สนับสนุนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของงานของเราในวันนี้ด้วย 7 วัน 7 คืนนะคะ เป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่และยาวนานที่สุด 25 จนถึง 31 ธันวาคมค่ะ และเดี๋ยวในช่วงนี้ต้องขอเรียนเชิญนะคะผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ เข้าสู่ของพิธีการเปิดงานของเราในวันนี้อย่างเป็นทางการค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะคะเดี๋ยวมานับถอยหลังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 5 4 3 2 1 โอ้โห นี่เปิดขึ้นแล้วค่ะกับกล่องแห่งความสุขนะคะ PATTAYA COUNTDOWN ปี 2015 ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยเลยเดเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการค่ะยิ่งใหญ่ที่สุดจัดอย่างยาวนานที่สุด และสวยงามอลังการมากที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ระดับโลกด้วยยังไงเรียนเชิญทุกท่านไปได้เลยนะคะ ว่าศิลปินต่างๆที่คุณจะได้เจอวันที่ 25 ธันวาคมวันคริสต์มาสคุณจะได้เจอกับวงเซนเดตวงเคลียร์ค่ะ วงทวิมาเลตนะคะ และนี่ก็จะเป็นความสุขนะคะแบบสมบูรณ์แบบเลยจาก PATTAYA COUNTDOWN ปี 2015 ต้องขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนนะคะ และศิลปินต่างๆมากมาย ไปเจอกันได้เลยที่ PATTAYA COUNTDOWN ปี 2015 ค่ะ